เขาก็ฆ่าตายแล้วก็ตีลงไปแทงแล้วก็ อันติไปแล้วก็ตีตีแทงหมุนมา มาเรียว หมุนไปหมุนไปก็ตีแทงหมุนไป ยังไงยอนยังไงหมุนไปหนึ่งแทงไม่ได้จังหวะนี้น่าจะไม่รอดครับผม อยู่ไปแล้ว ยอนอย่างเดียว ไปครับ โดน โดนไม่ได้ ไม่ได้จังหวะนี้ ปั่นไป ยังไงนะเขาจังหวะนี้มาไม่ได้ เขาก็ได้แทงตีไปก่อน ตีได้ ไม่เป็นไรครับเรา แต่ไม่ได้เราจบของเราไปนะเราเล่นนะเป็นหนึ่งได้ตีเป็นไม่ได้เป็นได้ แทง 3-1แล้วจังหวะนี้ไป3-1เป็นตัว ตัว ใน ตีได้แล้ว ยืนเฉยๆแล้วก็ เรียกทาร่ามาได้แล้วจังหวะหลุดเข้าไปก็ในป้อมยอนยอนในป้อมแล้วตีเข้ามาแล้วก็ กดอันติที่แทงไปแล้ว แต่มีหน้าแบบนี้ถอยมานะครับเดี๋ยวเราก็เรียกมาแล้วก็ไม่เป็นไรอันติอยู่แทง แต่มีหน้ามาได้ตอนนี้ผมดีนะ มีอันติเรามาแล้วก็โดนแน่ครับ ยังไงพี่บินพี่บินก็กลับนะครับแต่นี้ก็โดนแทงตายไปแล้วแต่พี่บินจังหวะนี้ยังไงแต่ว่าโอ้โหพี่บินอันที่โดนแล้ว ยอมเราเล่นยอมก่อนเลยเด็กวิ่งยอมก่อนเลยจังหวะนี้หมุนหนีครับอันติหลุดเพื่อนมาก่อนครับ ออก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 ยังไงลียอนเรียกเข้ามาแล้วเรียกยอนต้องออก แต่ไม่ต้องหนีหรอกครับ เดี๋ยวกลับมาครับมีหน้าตามมาอย่างนี้ก็โดนแทงแล้วอันติเรามาเรียบร้อยหลุดเลือดโอ้ถ้ามีมีหน้ามาอะไรอีกท้ายหนึ่งตัวยังไง ยังไงจังหวะนี้หมุนหมุนแล้วก็แทงแล้วก็ ตีหมุนหมุนแล้วก็แทงลงมาตีลงมาตีลงมาได้ มาเริ่มกันเลยนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ NP ไม่มีสาระ Channel กับแอดมินเปิ้ลนะครับในเกม ROV นะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
วันนี้เราก็จะมาเล่น ROV นะครับเราก็ได้เล่นในตำแหน่ง Dark Slayer นะครับเดี๋ยวขอตัดเข้าไปตอนเลือกตัวละครเลยแลกกันนะครับผมเราก็จะเล่นเป็น Rov:Ryoma นะครับ
平等は今日にあらず、光栄は孤独にあらず。
offlane นะครับตรงนี้ skin ก็เป็น skin rare นะครับ น่าจะได้ฟรีมั้งถ้าจะไม่ผิด <laughs> โอเค
เหลืออีก10 วินาที
ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะเล่น Rov:Ryoma นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรโหดนะครับเพราะว่าระยะการโจมตีก็อยู่ประมาณระยะกลางนะครับ ก็สามารถเข้าระยะประชิดได้นะครับโอเคเริ่มเกมกันมานะครับ เราก็ได้อยู่เลนล่างหรือเลนขวานั่นเองนะครับ
กำลังไป
ฝั่งตรงข้ามก็
ราบศัตรูให้สิ้น
ออกเป็นรองเท้า3คนแล้วก็ออกดาบฟาร์ม1 support 1โอ
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
เคเหมือนกันกับฝั่งเรานะครับ
武士と生まれた以上、
เราก็น่าจะเจอกับทาร่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
美しきものを滅ぼす定め。
โอเคเจอกับทาร่าจริงๆครับ จิ้มไป1ทีนะครับ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
โดนปั่น <coughs> ทาร่าไม่กลับบ้านจิ้มไป 1ทีโอเค
散るがいい。
น่าจะอยู่ในพุ่มนี้แหละ ตรงนี้เรายังไม่มีของเราอย่าเพิ่งซ่านะครับ ตอนนี้ carry มั่วเลนแล้วนะครับผม
ฝากดูแลป้อมด้วย
carry น่าจะมาผิดเลนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ
一生を貫くこと雷のごとし。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หรือว่าตั้งใจจะโยนหรือเปล่านะครับ โอเคเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ไปกลางเลยนะครับ กลางน่าจะมีประเด็นนะจังหวะนี้
ได้เวลาฮีโร่
3-2 เมื่อกี้เรามาเรียบร้อยพระเอกมาแล้วนะยังไงจังหวะนี้ ตีไปธรรมดา จิ้มไม่โดนโดน stun ก่อน โอเคเคลียร์ creep ไปก่อนอะไรย้อน แก๊กดึงหัวเขียวมาอย่างนี้ก็
誰であれ触れられたくない過去がある。
ปั่นไปหนึ่งทีปั่นไปสองทีได้ first blood มาเรียบร้อยนะครับผม
弱き者は倒れる。それが戦の掟。
skill หนึ่งของเราจะเขาเรียกว่าหมุนกลับด้านยังไงทาร่าเอาไหม โดนทาร่าเก็บไปนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> โดนทาร่าดักนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นตาแรกที่เล่นนะครับเสียงก็ค่อนข้างแหบนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย
私に退路はない。ただ前に進むのみ。
<laughs> แล้วก็อาจจะไม่โวกเวกโวยวายเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบอาจจะไม่มันเหมือนช่องอื่นก็ไม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ต้องการกำลังเสริม
ตรงนี้ก็จะเป็นการพากย์แบบปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่มีโวยวายอะไรเยอะนะครับ <laughs> โอเค
罪深き手に
ยังไม่มีประเด็น
刀を握る
ป้อมเลนมังกร
นะครับ
資格など
ยังไง Dark Slayer กำลังจะเกิดเราเปิดเลยไหม
ของเราถูกโจมตี
เปิดเลยดีกว่าโอเค สับหมุนหมุนไป
くらえ！
ตีธรรมดาไปตีธรรมดา เอา Dark Slayer กับมูลาดนะครับโอเคมูลาดได้ Dark Slayer ไปเดี๋ยวเราขอเคลียร์ creep
後戻りはできぬ。
ล่างก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปกลางต่อนะครับ แทงไปแล้วก็กด
我共闘の奥義を極めたり。
ulti เคลียร์ creep โอเคเคลียร์ creep เร็วมากนะครับตัวนี้
はあ！
ขอผีเสื้อสักตัวนะครับดาร่าดักนะครับ ยังไงก็ขอผีเสื้อเลยแล้วกันนะทาร่าโอเค ulti ชึบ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 ไปแล้วก็ แทงไปธรรมดาตีธรรมดาไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Carry ไม่ขึ้นไปหา
後戻りはできぬ。
แจ็คได้ไงเนี่ย carry รู้สึกจะเล่นแปลกๆนะครับน่าจะโยนเกมแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep กลางแล้วค่อยไปขึ้นไปช่วยบนนะครับโอเค บนน่าจะมีประเด็นกันอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่มาแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
ยังไงจังหวะนี้กดโจมตีไป มีแต่ แจ็คตายไป คุณปันไป โดน โดนหัวเขียว ตายไปนะครับ ก็จะมาโชว์แบบพระเอกสักหน่อยสรุปตายเรียบ <laughs> แต่เมื่อกี้เราก็พลาดเองนะครับเราไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนอันติหัวเขียวซะนานเลยนะครับ
私に退路はない。
ただ前に進むのみ。
โอเคไม่เป็นไรนะครับแก้มือใหม่นะครับ ตอนนี้เกมก็ตามนะครับ เกมสกอร์อยู่ที่2-7นะครับฝั่งตรงข้ามได้7ฝั่งเราเป็น2นะครับทีมเราก็ตายเยอะอยู่นะครับเราก็ตายไป2ตัวแล้วปั่นไปแล้วก็ตีธรรมดาแทงแล้วก็หมุน อันติไปธรรมดาตีตีแทงหมุนแล้วก็บินไปได้ทาร่ามานะครับ ตอนนี้เพื่อนเริ่มโบย carry แล้วนะครับ carry เราไม่เล่นตาม
รวมตัวแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อันนี้นะครับ ตามตำแหน่งตามเลนนะ ครับตอนนี้ carry มั่วนะครับตอนนี้ยืนบ่อเรียบร้อย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่รู้งอแงอะไรตั้งแต่ตอนเลือกเกมนะครับ น่าจะมีปัญหากันตอนเลือกตัวหรือเปล่านะผมไม่ได้ดูผมก็ตัดเข้าเกมเลย
なぜ私の
โอเคเดี๋ยวขอแมงมุมอะไรนะผีเสื้อแล้วก็ไปเคลียร์เลนกลางต่อเลยนะครับ
の名が刻まれているのか。
ขอเคลียร์เว็บนี้ก่อนดีกว่า
くらえ
จุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สตันไป ถอยตบถอยตบถอยสเต็ปนี้ได้มาจากไหนตบถอย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคพร้อมบวกนะครับ
もっと世界が開ける。
จุดออกเป็นดาบตัดเลือดนะครับเราเจอกับทาร่านะโอเคเดี๋ยวเราไป แก๊งกันเลนกลางเลยแล้วกันนะครับผม
時の流れも全ての傷を癒すことはできん。
หัวเขียวยังไงเมื่อกี้ตายเพราะหัวเขียวนะครับ
意志を貫くこの雷のごとし。
แทงไม่โดนนะครับทาร่าเข้ามาทำไมแทงไป เจ็บครับผม
引くをって攻める。
เลนซ้ายมีประเด็นนะเลนบนมีประเด็นเดี๋ยวเราไปช่วยนะโอเคเลนบนเก็บมาได้2ตัวนะครับ เรามาเคลียร์เลนก่อน ยังไงลิงจังหวะนี้เก็บมูลาเรามาได้นะครับเราแทงไปตายไม่ได้ตามอยู่ตอนนี้ตามอยู่ จะหนีไปไหน พี่ลิงจะหนีไปไหนแล้วก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แทงไปโดนนะครับจังหวะนี้อันติไป ไม่ทันนะครับเอาเลยไหมไม่ได้ปล่อยไว้ดีกว่า ไม่หิวนะครับ รู้สึกเลนกลางจะมีประเด็นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เลนบนเรา ต้องแตกนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์เลนบนก่อนนะครับ เจอกับมีหน้านะครับจังหวะนี้ลองเลยไหม ลองดูดีกว่าสู้ได้หรือเปล่าแทง เดียวนะแทงถอย นี่ก็ต่อยกันถอยกัน ถอยกัน ไม่สู้มีหน้าได้ไงโดนมีหน้าเกี่ยวไป เพื่อนมีหน้ามานะครับโดนเก็บไป <laughs> เจอมีหน้าแล้วก็ย้อนดักนะครับสู้ไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรนะ เนี่ยเลนล่างมีประเด็นยังไงได้ไหม ทาร่าเข้ามาปั่นทาร่าเจ็บกุหลาดไปได้ตอนนี้เหลือลิงแล้วก็ carry ยืนให้ตีนะครับตอนนี้ รู้สึก carry จะ แตกนะครับ
私に退路はない。
ก็เลยพิมพ์ไปบอกนะครับ carry จะถูกรายงานนะถ้าเล่นแบบนี้ครับผม
前に進むのみ。
โอเคประมาณนี้นะครับ carry เราน่าจะเล่นแจกนะครับตอนนี้ก็จะไปซีเรียสนะโอเคยอนอยู่คนเดียวนะหมุนไปหมุนไปแล้วก็ตีธรรมดาแทงหมุนไป ยังไงยอนยังไง จิ้มไปหนึ่งทีได้ไม่ได้จังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับยอน เก็บไปได้นะครับแล้วก็ <laughs> ยอนหนีแบบสุดชีวิตเลยนะครับกดรองเท้าหนีด้วยนะเมื่อกี้
誰であれ触れられたくない過去がある。
แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะ <coughs> ขอป้อมแล้วกันนะครับ แก๊กบอกต้องโดนอยู่แล้ว <laughs> ตีป้อมอย่างเดียวไม่เกี่ยวเลือดใครนะครับ โดนเขาเรียกว่าโดนมีหน้า
我共闘の奥義を極めたい。
คอไปนะครับ ตันไป ตีมาสองนะจังหวะนี้ ได้ไม่ได้ เอามีหน้าก่อนแล้วกันนะครับลิงอยู่ข้างหลัง ลิงโดนเก็บไปนะครับ โอเคของเรากำลังจะมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็น่าจะสู้ได้เกือบทุกตัวแล้วนะครับ
我共闘の奥義を極めたい。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไงยอนยอน ปาดธรรมดาแทงแล้วก็อันติชุดๆไม่ได้นะครับ damage ยังไม่พอนะครับ ยอนไม่กลับอย่างนี้ก็ เดี๋ยวขอคลิปเข้าป้อมก่อน เข้าป้อมแล้ว ยอนกลับแล้วนะครับ <laughs> โอเคจะเอาป้อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา ดั
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กรอเผื่อพี่ยอนมาโอ้โหจิ้มตีหน้าขนาดนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเราสเต็ปเดิมนะครับถอยตบถอยตบถอยแทงนะครับ เอาดิมีหน้า1-1ได้1-1ได้นะมีหน้า1-1ได้นะปาดไปแล้วก็แทง แล้วก็แทง
我共闘の奥義を極めたい。
3-1ก็เอาไหวดิมาดิ3-1ลองดูดิได้สักตัวไหมพี่จะลากตัวลงไปกับพี่นะ จบ ได้มีได้นะครับแต่โดน
ことに比べ、
ลิงกับยอนสอยไป
また勇気がいるものよ。
กะจะ3-1แท้ๆเมื่อกี้ไม่ได้นะครับยังไงมูลาดสลับไปสลับมาอยู่มูลาด ยังไงตายไม่ตายมูลาดโดนลิงหายตัวชุดๆอันตีไปได้ลิงมามูลาดได้ยอนไหม มูลาดทำอะไรไม่รู้ <laughs> มูลาดหล่นได้เมื่อกี้ โอเคก็สามารถเจ็บยอนให้ก็มูลาดมาได้เอ้ยลิงมาได้นะครับถือว่าเป็นการล้างแค้นได้นะเมื่อกี้
私に退路はない。
ตอนนี้สกอร์เราก็กลับมานำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 17-15นะครับเราก็คิวไป5ตัวตาย4แล้วก็
ただ前に進むのみ。
assist ไป2นะครับ ตอนนี้เงินไม่มีเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะ ตีธรรมดาตีธรรมดาไปตีธรรมดาไป buff ฟ้าเป็นของมูลาดแต่มูลาดตายไปแล้วเฮ้ยมูลาดอยู่ด้านไหนวะ มูลาดตายนะครับงั้นเราขอ buff ฟ้ามูลาดนะขอตัวหนึ่งนะมูลาด เดี๋ยวได้ buff ฟ้ามาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์เลนบนแล้วก็จะไป gank นะครับ
意志をも貫くこと雷のごとし。
โอเค เลนกลางน่าจะมีประเด็นเลนกลางได้หรือเปล่าแค่เก็บหัวเขียวไปได้นะครับ
罪深き手に
เดี๋ยวเรามาเคลียร์เลนกันโอเคเคลียร์เลน
刀を握る資格などない。
รู้สึกว่าเลนล่างทาร่าจะตีป้อม สบายๆเลยเดี๋ยวเราไปเอาเลนล่างก่อน
ได้เวลาฮีโร่
โอเค carry ของเรา ulti ใส่อะไรไม่รู้นะครับ ยืนเฉยๆแล้วก็ เก็บทาร่ามาได้นะครับโพลาดเป็นคนเก็บนะอะไรพี่ยอนเห็นพี่ยอนในพุ่มนะครับวิ่งเข้าไปแล้วก็ กด ulti จุ๊บๆๆแทงธรรมดาได้พี่ยอนมา
ほんと世界が開く。
เดี๋ยวมีหน้ากับลิงฝั่งเขามานะครับแต่เราก็เลือดน้อยนะครับเราไม่มีอะไรเรา ulti ดูดเลือดไปแทง
我教頭の
ให้มีหน้ามานะครับตอนนี้เหลือลิงครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้ ulti เรามาแล้วเราสวนได้นะตอนนี้ ยังไงพี่ลิงของพี่ลิงไม่กลับนะครับอย่างนี้ก็โดนแทงตายไปครับผมโอเค นึกว่าพี่ลิงจะกลับนะแต่พี่ลิงเลือก warp ในพุ่มก็เสร็จแล้วนะหัวเขียวมานะครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ <coughs> พี่ Dark Slayer ก่อนเลยนะครับ God Slayer นะครับเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน หัวเขียวมาอย่างนี้ก็ สับซ้ายสับขวาหัวเขียว ulti มาเรียบร้อยเราแทงไปธรรมดา ปาดธรรมดา สับจุบๆๆแล้วก็แทงหนึ่งดอกขอหนึ่งดอก ตายด้วยยอนนะครับ ไงพี่แก๊กก็โดนยอนเก็บไปนะครับผม <laughs> ยอนค่อนข้างแรงนะครับเริ่มจะ late game แล้วพี่ยอนเริ่มจะรูดเขาเรียกเริ่มจะรูดแรงนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอเก็บยอนกันก่อนเลยนะครับตาหน้า ลิง2 ต่อ 2มีหน้ากับลิงแล้วก็มูลาดแล้วก็เมดนะครับเราจะได้ไหมเก็บได้นะครับผมทาร่ามาเก็บไปหนึ่ง เหลือเมด และทาร่าทำอะไรกัน กำลัง1-1กันอยู่นะครับ1-1กันอยู่แบบ เมดจะรอดไหม ทาร่ากดอันติไปที่เรียบร้อยนะ โอเคเจอพี่ยอนใน map นะครับ
ただ前に進むのみ。
ยังไงลุยกันอยู่นะครับอยู่ใน map นะครับดูใน map เอานะครับ ทาร่าเก็บ เมดเราไปได้นะครับเอ้พี่ยอนเจอพี่ยอนแล้ว ทำอะไรเมื่อกี้เจ็บนะ เก็บพี่ยอนได้นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ป้อมต่อ ไม่รู้ว่า carry เราหลุดหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ
我教頭の奥義を極めたり。
โอเคเราได้โอมี่อาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะแรงขึ้นนะครับเวลาที่เราใช้ skill เสร็จก็จะแรงมากนะ บอก
誰であれ触れられたくない過去がある。
เลยแทงทีนี่ไส้ไหลอ่ะ ขอเคลียร์เลนให้สูงๆนะครับจะได้เล่นสบายๆนะครับ ทำเลนก่อนทำเลนก่อน ยังไงตรงกลางมีประเด็นเดี๋ยวเราไปช่วยนะครับไม่เป็นไรเราเจอกับทาร่า
時 の流れも
บัฟฟ้า เขาเรียกว่าบัฟฟ้าศัตรูเกิดนะครับเราต้อง
全ての傷を癒すことはできん。
ขโมยนะครับ ได้บัฟฟ้ามาเฮ้ยเห็นพี่ยอนอีกแล้ว ยังไงพี่ลิงจังหวะนี้แทงไปแล้วก็หมุนไปหนึ่งทีอันติจุดๆโดนนะครับ ยอนนะเราเล็งยอนก่อนเลย เล็งที่ยอนก่อนเลยจังหวะนี้หมุนหนีก่อน อันติดูดเลือดมาก่อนนะครับ อ้อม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 โดนทาร่าไล่เอาพี่ยอนพี่ยอนเลือดน้อยมากพี่ยอนเก็บพี่ยอนมาก่อน จากนั้นก็หนีก่อนนะครับ มีใครตามมาไหมมีหน้าตามมาอย่างนี้ก็โดนแทงแทงแล้วอันติเรามาเรียบร้อยดูดเลือดสวนหมุนได้พี่มีหน้ามาเอาทาร่าอีกทาร่าอีกหนึ่งตัวยังไง ยังไงจังหวะนี้หมุนหมุนไปก่อนแทงไปก่อน
共闘の奥義を極めたい。
อันติหมุนหมุนแล้วก็แทงธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาได้ทาร่ามานะครับเจ็บมา4นะครับยังไม่เห็น หัวเขียวนะครับไม่รู้ไปไหนนะครับน่าจะโดนเจ็บก่อนเพื่อน เก็บมาช็อตนี้สวยเลยนะครับ เข้ามาทีละตัวแบบนี้พี่ก็ชอบสิครับผม ยังไงโดนสตันไป เอา
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขาเป็น อวิซอร์ดากอนนะครับ ได้หรือเปล่านะครับดูเลือดตึ๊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 ด แล้วก็หมุน แทงไม่โดนด้วย <laughs> คือความธรรมดาไป เอาไม่ได้เฉยเลยหาย
刀を握る資格などない。
เจอหัวเขียวแล้วก็เจอยอนนะจังหวะนี้เราเข้าไปแทงไม่โดนนะ อ้าวลิงมาแบบนี้จะเอาลิงหนึ่งแทงไปได้นะลิงได้นะลิงโอเค เก็บลิงมาได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ โดนเก็บไป4นะครับเหลือแค่ทาร่าคนเดียวนะตอนนี้
สวย
คาดว่าน่าจะจบได้นะครับโอเคป้อมให้ได้นะครับ <coughs> ตีได้1ป้อมนะครับเหลือป้อมในนะครับตอนนี้ทาร่ายังไงโดดเข้ามาแบบนี้ก็เจ็บสิครับเจ็บสิครับแบบนี้ตายไปครับผม ดาบใหญ่นะครับ ยังไงตอนนี้น่าจะจบได้นะโอเค เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนคีบเข้าป้อมยังเลยเข้าแล้วก็จะตีไปตีไปตีไปเอาตาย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 เกือบตายนะครับ โอเคน่าจะจบได้นะครับโอเคเอาป้อมกันเลยดีกว่าตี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 หัวเขียวออกมาแล้วทำอะไรไม่ได้โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับใครที่เขาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมนะครับโอเคได้ MVP ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
共闘は今日にあらず、護衛は孤独にあらず。
โอเคอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามากดดูของก่อนไปดีกว่า ของก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดาบตัดเลือด แล้วก็ ดูไม่ทันโอเคดูย้อนกอดูเอากันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเหลือสุดท้ายกัน ขอรายงานแล้วกันนะครับโอเค <laughs> -7 โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ